สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้ลุงแมวจะมารีวิวอาวุธปืนหลักแบบ Prime ชิ้นใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Nagantaka Prime โดยจะมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Nagantaka Prime เป็นอาวุธปืนหลักประเภท Crossbow ที่มีรูปแบบการยิงเป็นแบบ semi-auto และมีรูปแบบในการเคลื่อนที่ของกระสุนเป็นแบบ projectile ส่วนค่า stat ต่างๆของอาวุธปืนกระบอกนี้ก็สามารถดูเอาตามนี้ได้เลยครับ ซึ่งศัตรูที่ถูกกระสุนของ Nagantaka Prime ยิงใส่โดยตรง จะติดสถานะ Impact ทันที 100% นอกจากนี้ Nagantaka Prime ก็ยังมีรูปแบบการยิงพิเศษที่เรียกว่า Burst Shot ซึ่งจะเป็นการยิงลูกกระสุนทั้งหมดที่เหลืออยู่ในแมกกาซีนออกไปด้วยความเร็วสูงแบบนี้ครับ โดยค่า stat ต่างๆสำหรับการยิงในรูปแบบนี้เนี่ยก็จะยังคงเหมือนกันกับการยิงในแบบ semi-auto ทุกประการ แต่ว่าจะเพิ่มอัตราความเร็วในการเปลี่ยนกระสุนขึ้นไปเป็น 2 วินาทีแทน โดยเราจะต้องใช้ปุ่ม Secondary Fire หรือว่าปุ่มคลิกเมาส์กลางสำหรับการยิงในรูปแบบดังกล่าว นอกจากนี้หากเราใช้ Nagantaka Prime ฆ่าศัตรูได้ด้วยการทำ Headshot เราก็จะได้รับ buff ที่ช่วยเพิ่มอัตราความเร็วในการเปลี่ยนกระสุน 50% มาใช้งานเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 3 วินาที และถ้าหากเราใช้ Nagantaka Prime คู่กันกับตัวละครการูด้าหรือว่า Garuda Prime ก็จะสามารถยิงเจาะทะลุพื้นผิวได้ลึกขึ้นไปอีก 1 เมตร สำหรับการจัด mod ของ Nagantaka Prime ในสไตล์ของลุงแมวก็จะมีตามนี้เลยครับ Build ชุดที่ 1 จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่ากรีเนียและอินเฟสเต็ด ส่วน build ชุดที่ 2 จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่าคอปัส ทดสอบประสิทธิภาพของ Nagantaka Prime ใน build ดังกล่าวกับศัตรูทั้ง 3 เผ่า กรีเนีย คอปัส อินเฟสเต็ด สำหรับคะแนนความน่าใช้งานของ Nagantaka Prime เนี่ย ถ้าหากเทียบกับอาวุธประเภท crossbow ทั้งหมดที่มีอยู่ในเกมณตอนนี้แล้ว ลุงแมวให้ไปเลยครับ 5 ดาวเต็ม เพราะว่าค่า stat ของมันนี่คือแบบดีงามมากอะทั้งความเสียหายต่อนัดที่รุนแรง ค่า Critical Chance Critical Damage Status Chance และ Slash Damage ที่สูง สามารถสร้างสถานะ Impact ให้กับศัตรูที่ถูกยิงได้แบบ 100%เลยทำให้เอาไปเล่นคู่กันกับ mod Internal Bleeding ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ ตัวอาวุธก็ยังมีการยิงในรูปแบบพิเศษที่เรียกว่า Burst Shot ซึ่งก็สามารถเอาไว้ใช้ Burst Damage ใส่ศัตรูเป้าหมายแบบเดียวๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยแหละครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาอาวุธปืนหลักประเภท Crossbow ดีๆสักกระบอกหนึ่งเพื่อที่จะลงทุนบิวมันขึ้นมาใช้งานแบบจริงๆจังๆเนี่ย Nagantaka Prime จะไม่ทำให้คุณต้องผิดหวังอย่างแน่นอนครับ โอเคนะ ปิดคลิป